แจ็คกี้
ฟังดูสิ
ฉันรู้สึกมาตลอดว่าหนอนบ่อนไส้คือคนที่อยู่ข้างตัวฉัน ฉันสั่งให้คนเช็คคนที่อยู่ข้างๆฉัน คิดไม่ถึงว่าจะเป็นหลัวอยู่ มันแอบไปเจอตำรวจแซ่ติงลับหลังฉัน และไม่ใช่เพิ่งติดต่อกันครั้งแรก ฉันเชื่อว่ามันขายข้อมูลให้ตำรวจไปไม่น้อย มันเป็นคนของนาย นายคิดว่าควรทำยังไง ตัดสินใจไม่ได้เหรอ ฉันตัดสินใจให้เอาไหม งั้นฉันตัดสินใจนะ หลังจากนี้ฉันจะใส่ซองให้ครอบครัวหลัวหยง ขอให้พวกเขาสบายไปตลอดชีวิต
ฉันจะให้อาเจิ้งกับเฟยหรี่จับกุมเจิ้งฝูเถียน
อย่าเพิ่งใจร้อน
打开这城市迷雾，看不清事物。